นายสั่งลุย โอ้นายปปสั่งลุยปปไม่รู้เรื่องเลยแม่
โอ้ยไม่ไม่มาเจ๊ว่า
เฮ้ย เขียนอย่างนี้คนเขาจะหมายความว่ายังไงเดี๋ยวนายปปสั่งลุย
เอา
อาช้างเชือกละถุงก่อนห้าถุง ห้าถุงก่อนหน้าร้านคะแนนคนละร้อย
อันนี้ไม่ได้สิทธิของผม
ควานหกคนค่ะคุณแม่ควานหก
เอาผมไม่ไม่ได้มีอะไรอะไร บริษัท ผมบอกไอเดีย
ควานกี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ๋อควานเจ็ดคน
เอาจะกินอะไรเอา
แล้วเมื่อกี้ทำไมรวมได้หก
เค้ก
เบาเบาเบาป่วย
เอาทั้งพี่เบา
อ่ะกินกล้วยก่อนก็ได้เอา
อ่ะแล้วเมื่อกี้เจ็ดคนเหรอ ตอนแรกก็เจ็ดเหรอ แล้วคิดแม่แค่หกหนึ่งสองสามสี่ห้า
เออหกคนเนาะ เจ็ดกับสอง
อ๋ออ๋อใช่เมื่อกี้มันแต่จากไม่ได้รวมโอเคถูกแล้วเจ็ดโอเคถูกแล้ว
โอ้เอาให้ดี
โอเคอ่ะเชือกละถุงนะ
เอาไปให้ อ่ะ
เชือกละถุงเชือกละถุงเอาไป
อ่ะเลือกนะ อ่ะ
ห้าครบแล้วห้านะคะครบแล้วห้าอ๋อไม่รวมกันกลางโอเค ครบแล้วตาสมนึกครบแล้วนู่นก็เอาไปกันครบแล้วนู่น
เออเอา
เออ นั่นแหละหยิบหลายคน อาตังเจ็ดร้อย เจ็ดกับห้าพันสองค่ะคุณแม่นี้
พันเอ็ดกับเจ็ดร้อย
ร้องเพลงก่อนอีกสองเพลงไม่งั้นไม่มอบ
เออเพื่อบอกอีกเพื่อแกมามาไอ้เรียบเอาเราตัวเราไปโลกนึกไหมแล้วก็เราว่าอาไปนี่ไปกันกันกันให้ไปโลกเนี่ยไปบื้อไป
<laughs> เอ็นดูเอ็นดูคนที่ไม่ได้พาช้างมาด้วยนะคะนั่งตะมุตะมินะคะ
เออปีนี้ก็ดีก็
มีจำปามาใหม่นะคะยังไม่ได้ยังไม่ได้ไข่
ดินเสื้อเด้ เราไปเดี๋ยวเราแม่โทรศัพท์เราไปรู้ว่าที่ว่าอะไรไป
จำปาเพิ่มทรัพย์เอ๊ะเมื่อวานยายเพิ่มทรัพย์
ปีนี้รู้ว่าเรื่องรู้ว่ากี่ละ
ได้มาไหมเมื่อวานยายเปิงได้มาไหม เมื่อวานยายได้ไข่ เมื่อวานยายได้ไข่ไหม
นะก็ไปบื้อไอ้ ได้
ไข่ยายได้ยัง
ได้แต่ย่าไอ้ใคร
ฮะ อ๋อแล้วใครบ้านยายค่ะ
เออ ได้แต่ย่าสิบห้ามัด
ช้างตัวที่สูงที่สุดชื่ออะไรคะอ๋อชื่อหนุ่มโดโด้ค่ะโดโด้สวัสดีครับก่อนลูก
เออ เออ แล้วขับกีฬาขับกีไม่กีฬาเนาะกูได้เจนเทโหล
ขอเสียงหล่อๆนี่นะคะเสียงหล่อด้วยนะคะ
อย่าอยู่อย่าโว้อย่าอยู่
อ่าแม่ปัดสวัสดีค่ะคุณแม่
อย่าอยู่ โว้ชื่อ
มาร้องเพลงเร็วๆดิจะมอบแล้วร้องเพลง
โอเคมาเถอะ
เพลงมาที่มังเคยร้อง
เนี่ยเอมามองกันไอ้ไอ้ชนะเนี่ยไอ้ชนะไอ้อาจจะไอ้บออาจจะ
แม่ปัดสวัสดีค่ะวันนี้มาห้าเชือกนะคะแม่
อาจจะกูไปเชื่อมึงแล้วชนะเนี่ย ชนะเท่า
มาแล้วห้าเชือกเดี๋ยวแม่ทับทิมก็จะมาอีกหนึ่ง
เอา
เพลงอะไรก็ร้องไปเลย
น่าก็ได้ว่าก็ได้ตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่อ่ะตึ้งลองลองหน่อย
เออเพลงเมลอน
ห้องอีกยังก็ได้
แม่ก็อยากฟังเพลงเมลอน
เออ
เออ
เอาละ
เร็ว
ห้องอีกยังก็ได้ไอ้ท่อนเดียวไป
เดี๋ยวแม่น้องเขาแจกอีก เอาเมลอนเมลอนเลยเร็วๆ
โอ้ไม่ได้
เอาเมลอนเร็วๆคุณแม่ความสุขขอบพระคุณค่ะแม่จ๋า
เลยเออ ห้องอีกยังก็ได้ แล้ว แล้วมันเอาจูกันมาคุยซ่อมเออคุยซ่อมคุยซ่อมกันเนี่ย
มาไม่ทันดูวันที่น้องดาวเรืองมาปกติวันนี้น้องก็จะมานะแต่ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ย เวลาก็มองไม่จะกันว่าอยู่มองจะกันไปมองว่าอยู่
ปกติถ้ามาก็มาแล้ว เอาเร็วๆเมลอนก่อนแม่น้องมาว่าให้ร้องเพลงเมลอน
ไม่รอเนี่ยนะเพลงไม่รอเนี่ย
เมลอนเมลอนเลยนะนะ มาจำได้แค่ตอนนี้
ไม่จะกันเลย
<laughs> ตาสมนึกไม่รู้จักแล้ว <laughs> เขาไม่ใช่วัยรุ่นนะคะวัยรุ่นอ่ะร้องเร็วๆวะแม่เขารอให้มอบอยู่นี่
อ่าเจอห้องเพลงยังห้องรถ เนี่ย เอ๊ะโอ้เออผมเพลงมา
นอนมองนอนมองลอง
นะ
นอนมองลองมวยท่อนก็ลองจู้ไปไว้เนี่ย
เพลงมั่วอยู่
แล้วเพลงมากกับพื้นตะวันกันเด็กหนึ่งเพลง